สวัสดีค่ะ พี่ไก่ ดรไก่ ดรวุฒิตาคงดี พี่ไก่ทำงานบริษัทเอกชนอยู่นะคะ ในปัจจุบันเป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเงินและทางด้านประกันในตำแหน่งประธานบริษัทฝ่ายปฏิบัติการ ก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการพิจารณาค่าสินไหมทดแทน หรือว่าค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกค้าที่ซื้อประกันไปแล้ว หรือว่าผู้เอาประกันภัยนั่นเองค่ะ พี่ไก่จบพยาบาลค่ะ จบพยาบาลศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ในระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็จบทางด้านอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม แล้วก็จบปริญญาตรีทางด้านสาธารณสุขนะคะ แล้วก็เรียนต่อเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านบริหารธุรกิจสาขาการตลาดทั้งป.ตรีแล้วก็ป.โทนะคะ และสุดท้ายนะคะ จบปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะคะ สาขาสาธารณสุขก็คือปริญญาเอกนั่นเองค่ะ จริงๆต้องต้องบอกว่าวิชาชีพพยาบาลให้อะไรกับพี่ไก่เยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยที่เลือกเรียนพยาบาล ถ้าย้อนเวลากลับไปก็ยังจะเลือกเรียนพยาบาลเหมือนเดิม วิชาที่พี่ไก่ชอบมากเลยก็คือวิชาจิตวิทยา วิชาจิตวิทยาเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจความต้องการของผู้อื่น เข้าใจเพื่อนร่วมโลก เข้าใจมนุษย์ด้วยกัน เข้าใจครอบครัว เข้าใจคนรอบข้าง เข้าใจเพื่อนร่วมงาน เข้าใจหัวหน้านะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขค่ะ พื้นฐานพี่พี่เป็นคนค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ครอบครัวต้องมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเสมอนะคะ สมัยที่พี่เป็นพยาบาลนะคะ ต้องขึ้นเวรเช้าบ่ายดึก แล้วครอบครัวพี่จะเป็นข้าราชการทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วในช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ พี่ไม่เคยได้อยู่กับครอบครัวเลย แล้ววันหยุดเนี่ยเราต้องทำงาน เราต้องทำงาน สามสิบ วันนะคะ เพราะว่าคนไข้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกให้เขาป่วยวันธรรมดาแล้วไม่ป่วยวันหยุดได้นะคะ นี่ก็คือเหตุผลสำคัญค่ะ พี่พี่ออกมาเพราะว่าพี่ต้องการมีเวลาให้กับครอบครัวค่ะ ใช้คำว่าออกจากวิชาชีพคงไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ค่ะ พี่ไก่เนี่ยลาออกจากการเป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลมานานมากแล้ว จะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่พี่ไก่ไม่เคยที่จะไม่ต่อใบประกอบวิชาชีพเลย แล้วในชีวิตประจำวันนี้ในการทำงานทุกวันนี้ พี่ไก่ยังใช้ความรู้ทางด้านการพยาบาลอยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงแค่พี่ย้ายที่ทำงานจากการทำงานในโรงพยาบาลมาทำงานในบริษัทเอกชนเท่านั้นเองค่ะ ถามว่าอะไรดีกว่ากันระหว่างในโรงพยาบาลกับบริษัทเอกชน เป็นคำตอบที่ตอบยากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นมันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคล หรือว่าเป็นทัศนคติส่วนบุคคลดีกว่าพี่ไก่เรียกอย่างนั้นนะคะถ้าถ้าให้พี่ไก่บอกว่าเอ้ยทำงานโรงพยาบาลดีกว่า หรือว่าทำงานบริษัทดีกว่าอาจจะไม่เหมาะ แต่สำหรับตัวพี่ไก่เนี่ยพี่ไก่ขอตอบในมุมของพี่ไก่ละกันนะคะ สิ่งที่ทำให้พี่ไก่รู้สึกว่าพี่อยู่เอกชนแล้วดีกว่า เพราะว่าการเข้ามาอยู่ในบริษัทเอกชนเนี่ยทำให้พี่มีเวลาให้กับครอบครัว แล้วมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พี่มากขึ้นเพราะพี่เป็นคนชอบเรียนค่ะ ถ้าพี่ไม่ได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์พี่สามารถจะเอาเวลาช่วงเย็น ช่วงกลางคืนหรือช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปทำอะไรในสิ่งที่พี่รักได้มากขึ้น พี่ก็เลยมีความสุข พี่มองว่าพี่ทำงานบริษัทเอกชนเนี้ยมันตอบโจทย์ชีวิตพี่และพี่มีความสุขมากกว่า แต่พี่ไม่ได้บอกว่าเอกชนดีกว่าโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเพียงแค่งานเอกชน บริษัทเอกชนเนี่ยมันทำให้พี่มีความสุขและตอบโจทย์ชีวิตพี่มากกว่าเท่านั้นเองค่ะมีหลักการใช้ชีวิตของพี่มีอยู่สี่ข้อที่พี่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ยมันทำให้พี่ว่าสี่ข้อเนี้ยที่ทำให้พี่เนี่ยมีโอกาสและประสบความสำเร็จในทุกวันนี้มากกว่านะคะ ข้อแรกเลยคือพี่เป็นคนที่ทำทันที พี่ไม่ได้กลัวว่าทางข้างหน้าเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ พี่จะคิดอย่างเดียวเลยว่าพี่ทำได้ และพี่ก็กล้าที่จะเดินไปข้างหน้า ข้อสองก็คือพี่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา พี่จบปริญญาตรีทั้งหมด หก ใบ แล้วก็มีใบ certificate อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายคนจะบอกเรียนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราทำงานกับสุขภาพคนนะคะ ซึ่งสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับมนุษย์นะคะ ถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นและให้คำแนะนำเขาได้นะคะ พี่ไก่มองตลอดเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญมากว่าการเรียนรู้คือสิ่งที่สำคัญสำหรับวิชาชีพทางการแพทย์ แล้วข้อที่สามก็คือการเลือกคบเพื่อน แล้วก็การเลือกสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ พี่ไก่มองว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราหรือว่าเพื่อนๆคนที่เราคบอะค่ะสำคัญมาก คนที่อยู่รอบตัวเราค่ะห้าคน หกคน แปดคนที่เป็นคนสำคัญของเราอะค่ะ คือบุคคลสำคัญที่ผลักดันให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จนะคะ พี่ไก่จะเลือกคบคนที่เป็นคนดีอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและสามารถที่จะให้ความรู้กับเราได้ ถ้าเราแวดล้อมด้วยคนดีนะคะ ทัศนคติดีๆ positive thinking เราก็จะเป็นอย่างนั้น นะคะ เราอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วยกับวิชาชีพทางการแพทย์ของเรานะคะ เพราะว่าเราทำงานกับชีวิตคนนะคะ ไม่ว่าพี่ไก่จะทำงานในโรงพยาบาลหรือทำงานเอกชน พี่ไก่ยังยึดข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความถูกต้องและความซื่อสัตย์ ตั้งแต่พี่เรียนมาและพี่ทำงานมาตลอด ยี่สิบ กว่าปี อะไรที่เทาๆหรือดำๆพี่ไม่ทำเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำพี่จะทำจะต้องอยู่บนความถูกต้องเสมอ เนี่ยค่ะ แค่ทั้งแค่สี่ข้อเนี่ยค่ะ พี่ก็มองว่า เป็นสิ่งที่ทำให้พี่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ค่ะ